มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
นายอุกิทัศน์ มูรามัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทับหมัน เกิดเมื่อวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก เริ่มรับราชการครูในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ณ โรงเรียนบ้านพานอ้น อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ในปีพุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนวัดบ้านไผ่ท่าโพใต้ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ในปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ 5 โรงเรียนวัดวังไคร้ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2551 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทับหมัน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 38 ปี 4 เดือน 24 วัน เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ คุณครูอุกิทัศน์ มูรามัน เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล ทีมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก เข้าร่วมแข่งขันกีฬา 8 วิทยาเขตระดับประเทศครั้งที่ 15 ณ วิทยาเขตมหาสารคาม และได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 2 เมื่อบรรจุรับราชการ คุณครูอุกิทัศน์ มูรามัน ใช้เวลาหลังเลิกเรียน ฝึกซ้อมนักเรียนที่สนใจกีฬาวอลเลย์บอล จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศ ในทุกสนามการแข่งขัน สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวัดวังไคร้ และโรงเรียนวัดทับหมันมาตลอด 38 ปี ในปีพุทธศักราช 2551 ได้รับรางวัลครูนักวิจัยยอดเยี่ยม ในโครงการการพัฒนาครูมืออาชีพ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2554 ได้รับคัดเลือกให้ได้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขา Math Master Teacher ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และในปีเดียวกันนั้น ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี โดยครุสภา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 ถึง 2566 คุณครูอุกิทัศน์มูรามัน เป็นครูผู้สอนนักเรียนเพื่อเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในรายการโปรแกรมคณิตศาสตร์ GSP คณิตคิดเร็ว อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ซูโดกุ และนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 และระดับภาค
ก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็ ยึดหลักของพระพุทธศาสนาก็คือพุทธวจนะ เพื่อประโยชน์ต่อชีวิต และทำให้เกิดความสุขในปัจจุบันครับ
นายประสาท จันทวงศ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดธงไทยาราม ปรังอุปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เอกประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2528 ณ โรงเรียนวัดโลงงัว อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 4 โรงเรียนวัดท่าปอ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2541 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับ 5 โรงเรียนวัดธงไทยาราม ปรังอุปถัมภ์ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร และในปีพุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดธงไทยาราม ปรังอุปถัมภ์ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการรวม 39 ปี 7 เดือน เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ คุณครูประสาทจันทวงศ์ได้รับรางวัล100,000ครูดี โดยครุสภา ได้รับรางวัลตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย โดยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลครูผู้พัฒนาผู้เรียนให้มีคะแนนสอบ NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนให้ได้รับรางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อ ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 และระดับสำนักงานเขตตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประจำปีงบประมาณ 2565 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 และระดับสำนักงานเขตตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพ ประจำปี 2566 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2
คติในการทำงานของผมนะครับ คือคิดดีทำดี การคิดดีจะมุ่งทำความดี และจะทำให้เกิดความสุขในการทำงานนะครับนะความสุขของการทำงานในช่วงเวลา 40 ปีในการรับราชการของผม จะมีความสุขกับการที่นักเรียนของผมได้อ่านได้เขียนได้นะเป็นพื้นฐานในการเรียนในชั้นต่อไป รู้สึกว่าภาคภูมิใจในจุดนี้มากที่สุดครับ
เพียงเราพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
นายวิชาญ ทิมเดช ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2507 จบปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอกภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2539 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านห้วยเหลือง ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช 2542 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 4 โรงเรียนบ้านห้วยน้อย ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2544 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 4 โรงเรียนบ้านวังพร้าว ตำบลห้วยแก้ว อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2548 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด ตำบลวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร และในปีพุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 28 ปี 24 วัน เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ ครูวิชาญทิมเดช เป็นครูผู้มีความเชี่ยวชาญด้านภาษาไทย การแต่งกลอนสุภาพ กระดานคำคม การต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาไทยดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 เป็นครูผู้สอนกีฬาเปตอง จนสามารถส่งนักเรียนเข้าแข่งขัน และได้รับรางวัล สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวัดบึงน้ำกัด ในปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดี โดยครุสภา
เป็นครูมีเรื่องเดียวคือเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ต้องมีเมตตากับเด็กๆ แล้วก็ทุกคนที่เพื่อนร่วมงานด้วย ถึงจะมีความสุขกันหมดเพราะมอบความรักความเมตตาให้แก่กัน ครับ
นายสมนึกจันเพ็ญ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการในวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ณ โรงเรียนบ้านแหลมรัง ราชบำรุง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2547 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบึงน้ำกัด รวมอายุราชการ 36 ปี เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ ครูสมนึกจันเพ็ญได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อการสอน วิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ระดับประถมศึกษา อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2559 เป็นครูผู้พัฒนานักเรียนให้มีคะแนนสอบโอเน็ตในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีคะแนนเพิ่มขึ้นในทุกปีการศึกษา
ใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือ
นางณัฐนรีเมืองทอง
น้อมก้มกราบครูผู้ให้
ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตะพานหินวังสำโรง เกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกประวัติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก และศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ วิทยาลัยครูนครสวรรค์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2537 ณ โรงเรียนบ้านปางสา อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2541 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 4 โรงเรียนวัดทับหมัน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2553 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดคลองทองหลาง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดท่าปอ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2559 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2567 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตะพานหิน วังสำโรง จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 30 ปี 2 เดือน เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ คุณครูณัฐนรีเมืองทอง ได้รับรางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ทุกปีการศึกษา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติม
เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมสุขภาพ
แต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
รับการประเมินโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ได้รับรางวัลเหรียญทอง
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
เป็นครูผู้พัฒนาผู้เรียน ให้มีคะแนนสอบ RT
ด้วยมือของใคร
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย
ทุกปีการศึกษา
ไม่หวังสิ่งใด
เป็นครูผู้พัฒนาผู้เรียน
ตอบแท น
ในกิจกรรม
เพียงเราพบโคจรวิธี
ท้าพิสูจน์อ่านออกเขียนได้
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับดีเยี่ยม
ก็ม
ทุกีปีการศึกษา
แรง ให้ฝัน
ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตื่นเช้ามาไปโรงเรียนเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตั้งแต่สอนหนังสือเจอเด็กพบเด็ก เด็กมีปัญหาไหม เด็กคนไหนมีปัญหาบ้าง แก้ปัญหาให้ตรงนั้นแนะนำ ถ้าแนะนำไม่ได้เราลงแก้ปัญหาให้เลย และในการสอนหนังสือ ก่อนที่ครูจะทำการสอนนักเรียน ครูจะมีการเตรียมการสอน ตอนกลางคืนก่อนนอนทุกครั้ง พอเช้ามา ก็จะนำบทเรียนที่เตรียมการสอนไว้ เอามาสอนนักเรียน
นางสุยิน กุลิน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังว่า เกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนบ้านเขาน้อย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนบ้านดงลึก อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 5 โรงเรียนชุมชนวังหลุมวิทยาคาร อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2543 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนวัดคลองแขก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดคลองแขก ปีพุทธศักราช 2560 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังว่า จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 35 ปี 8 เดือน 12 วัน เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ คุณครูสุยิน กุรินทร์ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในกิจกรรมการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2562 ปีการศึกษา 2561 เป็นครูผู้พัฒนาผู้เรียนให้มีคะแนนสอบ NT ในการวัดความสามารถด้านคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยมีคะแนนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครูก็จะทำวันนี้และก็ทำเดี๋ยวนี้ให้ดีที่สุดและก็ทำให้เต็มที่นะคะ แต่ถ้า แนวในการดำเนินชีวิตคุณครูยึดความพอเพียงค่ะ ถ้าเราพอเพียงเราก็จะเพียงพอค่ะ
นางจันทิลา จันทวงศ์ ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดธงไทยยารามปรังอุปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนวัดโลงัว อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดวังว่า อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2542 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนวัดธงไทยยาราม ปรังอุปถัมภ์ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดธงไทยยาราม ปรังอุปถัมภ์ จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 37 ปี เกียรติประวัติและรางวัลเกียรติยศ ปีพุทธศักราช 2547 คุณครูจันทิลา จันทวงศ์ ได้รับโล่รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีผลงานดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีโดยครุสภา ปีพุทธศักราช 2555 และปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มอบโดยครุสภา ปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 และระดับจังหวัดพิจิตร ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานด้านนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอนโครงการคุณธรรมสพฐ และรางวัลครูผู้มีผลงานด้านครุชนคนคุณธรรม โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานด้านนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการเรียนการสอนโครงการคุณธรรมสพฐ และรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 และระดับประเทศ
อยากฝากลูกๆโรงเรียนว่าให้ตั้งใจเรียนแล้วก็มุ่งมั่นในการเรียน แล้วก็ถึงแม้ว่าครูจะดุไปบ้าง แต่ว่าในความรู้สึกของครูก็มีความหวังดีอยากให้ลูกๆเป็นเด็กดี ของโรงเรียนของพ่อแม่และในวันข้างหน้าในอนาคตหนูจะได้เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติค่ะ
ด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต